น้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีน
Easy come, easy go, that's just how you live. Oh, take, take, take it all, but you never give. Should have known you were trouble from the first kiss. Had your eyes wide open, why were they open? Gave you all my love and you tossed it in the trash. Tossed it in the trash, you did. To give me all your love is all I ever ask. 'Cause what you don't understand is I'd catch a grenade for ya. From my hand on a blade for ya. I jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, oh, I would go through all this pain. Take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby. I'd catch a grenade for ya. From my hand on a blade for ya. I jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, I would go through all this pain. Take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby. But you won't do the same.
สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่อ
ไร้กาดอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยค่ะ หน้าหนูเหมือนพี่คิมไหมคะ
เหมือน
เนี่ยลูกสาวมาประกวดอ่ะ
หน้าตาหน้าตาเนี่ยหน้าผงหน้าผากเนี่ยมีเฮากวง เป็นลักษณะราศีที่แบบยังไงก็ไม่จนน่ะ
สาธุ
จะแซวนี่ก็กลัวกระทบน้องเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรพูดมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอุดหูน้องเดี๋ยวไปไปอุดหูน้องให้
อ่ะพูดเดี๋ยวอะไรจะแซวว่าอะไร
ไม่มีอะไรสัมภาษณ์ก่อนดีกว่า ร้องเพลงแนวไหนบ้างครับ
ก็จริงๆก็แบบแนวดีว่าดีว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้ยโห
นะไม่ต้องออกแรง
ออกสไตล์ดีว่าอยากลองไม่ดีว่าดูว่า
เบาๆ เสียงก็เพราะเทคนิคก็ดี อารมณ์ก็ได้ หน้ายังเหมือนกันอีก โอ้ย
โอ้ย
ไปไม่เป็นแล้วล่ะ
มันโดนตรงนี้
สุดท้ายเลือกพี่โจ้เขาดูดิ
ฮะ
สุดท้ายเลือกพี่โจ้
อย่ามาเด้
มาถึงตอนนี้น้องต้องเลือกแล้วครับว่าจะปฏิบัติธรรมอยู่สำนักไหนครับ
<laughs> มาจริงด้วย
อ่ะระหว่างพี่คิมกับพี่โจ้ครับ
ค่ะ ก็คงพี่คิมนะคะ
มีประมาณ
โอ้โหกอดกันกลม
ช้าก่อน อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปนะครับ อย่าเพิ่งกดปิดนะครับ ยังมี เอ็ม วี สุดพิเศษจากผมนะครับ ชื่อเพลงว่ามากกว่ายิ่งกว่าเท่ากับนะครับ ไปดูได้เลยนะครับที่ Listerine Facebook Fanpage ห้ามพลาดเด็ดขาด เพื่อนเอ้ย